โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะแบบ มารีวิวรหัสหน่อยละกัน เห็นเด็กน้อยอะไรเงี้ยลองผมแบบลง mod อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไปรีวิวให้ดูหน่อยละกัน นี่นะครับ ก็ไม่ได้ mod อะไรหรอก นี่ไง mod นี่ไงหรอ นี่ mod หรอ เนี่ย เนี่ย mod นะ เออ mod นะเนี่ย ไม่ลอง mod นะผมลง mod นะเนี่ย นี่นะ มีอะแค่นี้แหละ ก็แบบเป็นการรีวิวรหัสไปในตัวได้เลยเนาะ ดูครับนี่ก็มี ไม่ของไม่ค่อยเยอะหรอกครับ มีแค่นี้แหละ มีแบบพอใส่เนาะ นี่ครับ ของอะไรเงี้ย เนี่ย ไม่ค่อยเยอะหรอก นิดเดียว นี่นะครับ ผมไม่ค่อยได้เติมพวกชุดอะไรเยอะไง นี่ครับ นี่แค่นี้แหละ พวกรองเท้าพวกอะไร นี่เนาะ พวกเซ็ต บัตรอะไรเนี่ยไม่มีหรอก แล้วก็พวกอะไร ตัวละครผู้หญิงเนาะ นี่เนาะ ก็มีไม่ค่อยเยอะหรอก พวก อะไรนี่ <coughs> หูกระต่ายอะไรนี่ มีแพนด้าหรือเปล่า นี่พวกเนี้ย หัวอะไรไม่รู้หรอก ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเลย พวกหนวดพวกอะไรเนาะ พวกเสื้อ อันนี้นะครับ นี่ไง พวกเสื้อซีซั่นสอง แรงอะไร พวกแรงพวกอะไรงี้เนาะ เสื้อแรงนี่ นี่ นี่เสื้อแดงเหมือนกันนั่นนี่ <coughs> นี่นะครับ ก็ นี่ ประมาณนี้เนาะ พวกเสื้อพวกกางเกง แล้วก็รองเท้าเนาะ นี่ มีประมาณนี้ครับ แล้วก็เนี่ยพวกเซตเนี่ยมีเยอะอยู่ ประมาณสิบเซตมั้ง มีแค่นี้แล้วก็พวก skin ปืนเนาะ นี่ เอ็ม โฟร์ ก็มีแค่ กี่กระบอกเนี่ยหกกระบอกมั้ง เอ เค ก็สองสามกระบอก เอ็ม หนึ่งสี่ ก็หลายกระบอกอยู่ สกาก็ ไอ้ไททันก็ เนี่ยสี่สี่กระบอก skin ปืนหลักๆก็ครบเนาะ พอเล่น เนี่ยพวก เอ็ม พี พวกอะไร พวก ซองอะไรนี่ คาตานะ ไอวอนี่ ไอวอโค้ดนะเนี่ยเนี่ยไอวอโค้ด แล้วก็ไอวอเติม ไอวอเติมครบอะ แล้วก็เหลืออะไรอีกนี่แอดมาได้นะครับนี่ แอดมาได้ละกันดู ยู ไอ ดี แอดมาละกัน ก็ น่าจะมีแค่นี้ละมั้ง พวกสัตว์เลี้ยงพวกอะไร เดี๋ยวนี่พวก พวกท่าอะไรนี่ท่าหลักๆก็ท่าน่าจะพวกท่าไก่พวกท่าหัวใจ พวกท่า นี้เนาะท่าอันนี้ก็ท่าขั้นเหมือนกัน แล้วพวกนี่ถ้าแจกอะไร เออนี่อันนี้ก็กระเป๋าแรเหมือนกันนะนี่ เล พวกสกินรถก็มีแค่นี้แหละไม่ไม่ได้ค่อยได้เติม พวกล่มไอ้สัส แล้วก็พื้นหลังพวกพื้นหลังก็เยอะอยู่ ขี้เกียจเล่นแล้วเดี๋ยวรูปรูปพวกรูปเยอะอยู่ ตาอะไรเลยเนาะ เหลืออะไรอีกล่ะ ตัวละครนี่ ก็ น่าจะมี ขาดประมาณเก้าตัวเนาะ ตัวละครนะ แค่นี้แหละแคนผมก็ ว่างอยู่นะนี่ เพิ่งสร้างด้วย มีกันอยู่สี่คนอะ รับแคนเยอะเลย ใครอยากเข้าก็แบบทักมานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจากไปในเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ด้วยนะครับ รักคนดูทุกคนนะครับ